สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าว ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ส้ม ใส่ปลาทูสองโต แล้วก็ทอดไข่ดาวหนึ่งหน่วย พร้อมผักสดข้างบ้าน
มาครับ กินข้าวคุยกันนะครับ กินข้าวเว้ากัน กินไปเว้าไปนะครับ
กินไปเว้าไป
ซุปหน่อไม้ส้มฝีมือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ สูตรคนบ่เคยเฮ็ด แต่ว่าก็เคยกินนะครับ เคยกินแล้วก็คิดว่าน่าจะเฮ็ดประมาณนี้ เคยอยู่เทื่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมซุปตั้งแต่อันหน่อไม้ส้ม บ่ได้ใส่ปลาทูนะครับ อันนี้จะตำปลาทูใส่สองตัว สองตัว ตัวละเท่าใด ตัวละ 10 สี่ตัวมัน 25 บาท
แม่น สี่ตัว 25 บาท
สี่ตัว 25 บาท มันตัวละ 5 บาทกว่า ผักที่กินกับ มันจะเป็นผักกระถินอ่อนนะครับ ยอดกระถินอ่อน ยอดกระถินอ่อนกับยอดใบผักอีเลิศ ใบอีเลิศหรือใบชะพลูนะครับ
แดดฮ้อนๆ อยู่ หลังจากฝนตกไปหลายมื้อ มื้อนี้ป๊าดโถ ท้องฟ้าแจ่มใส
<laughs> เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตก แต่ว่าตอนหัวค่ำ ตอนประมาณช่วง 5 โมง 6 โมงแลงตกนะครับ แต่ว่าบ่ตกฮอดเฮือนเฮา ในบริเวณนี้ตกนะครับ สุดยอดเลยนะ ปาดไข่ดาวเจ้าคือสุกคัก <laughs> สุกส่ำไข่ต้มบ่ล่ะ
ตั้งมักแบบนั้น
ฮะ
ตั้งมักแบบนี้ เอาบ่สุกก็ได้ เอาสุกก็ได้
ไข่ดาวมันจะแซ่บ ต้องทำให้มันเนื้อไข่แดงมันส่ำเป็นยางกรอก พอดีแซ่บ
มื้อนี้วันที่ 30 แล้วเนาะ สิ้นเดือนแล้ว เงินเดือนออกแล้ว
บางหน่วยงานเงินเดือนออกมื้อนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเงินเดือนออก
มื้ออื่น 31 แต่เฮาบ่มีเงินเดือน มันเป็นกลิ่นแบบใด ข้อยชิมเบิ่งดูกระถินเนี่ย มันคืออันผักกะดอ ผักกะดอแม่นบ่
โอ้ย
มันขมบ่ฮะ
มันผักกระถิน บ่เคยกินเล่นบ่
บ่แล้ว คนบ่กินผัก คันผักแบบนั้นสิบ่กิน ฝาดเนาะ
ฮะ
ฝาด
มันฝาด เป็นคนที่ คนบ้านๆ อยู่นะครับ แต่ว่าบ่กินของบ้านๆ เป็นคนบ้านๆ แต่ไม่กินของบ้านๆ เนี่ยก็คือ ผักพวกนี้มันเป็นผักพื้นฐานของบ้านๆ อยู่แล้วเนาะ คือจั่งพื้นที่ของเฮาอะบ่ได้ไกลกันปานใด อันนี้เด้ ก็บ่ลองกินกับเบิ่ง
ให้เลย
ลองกินกับเบิ่งแล้วก็มาบอกแหน่ว่ารสมันเป็นแบบใด
เคยกินอยู่อันนี้กินดิบอะ
บ่ กินกับอันนี้ลองเบิ่งเนี่ย
กินกับอันนี้บ่
เอ้า ก็ข้อยเอามากินกับอันซุปหน่อไม้ส้มเด้
อันอยู่ทางลาวเขาเฮ็ดอันอิหยังเกาะ
โอ้ย ก็น้อยโพด
เขาเฮ็ดอันหมี่พัวพัน หมี่พัวพัน เจ้าเอิ้นว่าหมี่พัวพัน ปิ้งเป็ดเพิ่นก็ใส่ เฮาก็เอาอันนี้พันคือกัน ถ้าว่าเฮาซื้อผักซื้ออย่างอื่นมันแพง ซื้ออันนี้มันถูก
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิเข้ากันได้ เฮ็ดอันใดมันเข้ากันดีที่สุด นั่นคืออาหารที่อร่อย เป็นอาหารที่แซ่บ เฮาต้องรู้ใจเขา รู้ว่าความเขานี่ไปในทิศทางใด อาหารตัวนี้ไปในทิศทางใด ควรจะกินกับอะไร หลังจากลุยมา ใกล้จะอิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้วค่ะ
เอาอีกนะ
พอแล้ว
กินเบิดมาใคร เอามือคำหนึ่ง มากินกับส้ม หน่อไม้ส้มเป็นจั่งใด ลองเบิ่ง
กินมันก็ได้ แล้วก็มันก็ลงหม่องเก่า
ก็คือ เพราะว่าของมันต้องมี ของมันต้องคู่กัน ของคู่กัน ที่ว่าคู่กันแล้วมันเข้ากันที่สุดนั่นแหละครับ ของต้องคู่กัน คือครกกับต้องมีสาก ถ้าครกบ่มีสากก็ไม่ใช่ คือหม้อนึ่งข้าวกับหวดนึ่งข้าวก็ต้องเป็นของคู่กัน เขาเฮ็ดเฉพาะของไผของมัน มีกระทะก็ต้องมีตะหลิว เป็นของคู่กันอยู่แล้ว คืออาหารแต่ละประเภท อาหารแต่ละอย่าง มันจะมีของคู่กัน คือ หน่อไม้ส้มนะครับ คนอีสานกินปลาร้านะครับ กินปลาร้า กินปลาแดก ถ้าเอาหน่อไม้ส้ม ลองเบิ่งนะครับ เอาน้ำปลาแดกมาหยอดใส่ เอาน้ำปลาร้า ปรุงด้วยรสน้ำปลาร้า คุณจะกินไม่ได้เลย คือกลิ่นของเขามันบ่แม่นนะครับ มันบ่แม่นของคู่กัน แกงส้ม แกงหยังจั่งซี้ เฮาก็จะไปใส่น้ำปลาร้าก็บ่ได้ ถ้าเป็นแกงส้ม ถ้าเป็นอ่อมขาดน้ำปลาร้าไม่ได้จั่งซี้นะครับ บ่แม่นว่ากิน เป็นคนพื้นที่นี่กินตัวนี้ แล้วสิมาใส่ทุกอย่างก็บ่ได้นะครับ มาใส่ทุกอย่างไม่ได้ จั่งซี้เอาน้ำมันหมูมาผัด มันก็ไม่เข้ากันนะครับ อันนี้เครื่องปรุงรสก็มีแค่น้ำปลากับผงชูรสแค่นั้นนะครับ สองอย่าง แล้วผักที่กินเข้ากันกับซุปหน่อไม้ส้มที่สุดก็คือเป็นยอดผักกระถิน หรือว่าเนี่ยเป็นใบผักอีเลิศ ลองกินเบิ่งนะครับ มาพันใส่กันเนี่ย มาหย่ำ ตัวเนี้ยมันจะมีออกรสหวานนิดๆ ถ้าสังเกตนะครับ สังเกตเฮามาหย่ำใส่กันเบิ่ง รสผักอีเลิศเนี่ยมันจะมีรสหวาน ในขณะที่ผักอีเลิศเนี่ย ถ้าไปแกงใส่อ่อมหอยนะครับ ใส่อ่อมหอย
ใส่อ่อมหอย
ใส่อ่อมน่อง แกงอ่อมน่องเมียนะครับ อ่อม โอ้
อ่อมน่องงัว
อ่อมน่องงัว
โอ้ย
อ่อมน่องงัว มันจะเข้ากันนะครับ เป็นผักชีกับผักอีเลิศขาดกันไม่ได้นะครับ ผักโหระพาเอยจั่งซี้นะครับ ยอดผักกระถิน กินกับป่นกับแจ่ว แล้วเข้ากันคักแม่นกับซุปหน่อไม้ส้ม ลองกินเบิ่งนะครับผม แซ่บอีหลี ผมเป็นหยังค่อยบ่เก็บผักซุมอื่น ผมคือบ่เก็บผักกระโดนมากินกับ เพราะว่ามันบ่เข้ากันนะครับ พวกผักกินกับลาบ กินกับลาบแซ่บ มันก็อีกประเภทหนึ่ง ประเภทของอาหาร ซึ่งมันของคู่กัน ก็อย่างผู้หญิงกับชาย ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันนี่ล่ะ ยกเว้นคนที่เป็นทอม เป็นทอมเป็นดี้ หรือเป็นกะเทยกับเป็นเกย์ที่ว่ามาเอากัน ก็คือ อันนั้นก็คือผิดเพศนะครับ ก็คือผิดที่เขาสร้างมา อันนั้นมันก็ไม่ได้ว่าเขาเจ้าเนาะครับ นี่แหละก็คือเป็นทุกอย่างมันจะมีของคู่กันอยู่นะครับ ถ้าเข้ากันแล้วมันก็จะไปกันได้ ถ้าบ่เข้ากัน กินแล้วบ่เข้ากัน มันก็ไปคนละทางนะครับผม
อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อยากไปแล้วบ่
เจ็บท้อง
เอา มินตาเจ็บท้องแล้ว เอาส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ
สบายดี